สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นล้อของ Honda CR-V Gen 5 นะครับตัว Minor Change ขอบ 18 ตัวนี้เป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดนะครับติดอยู่กับยาง Toyo Proxes นะครับตัวตรงรุ่นเลย นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นสเปค 5 รูมาตรฐานคุณสามารถใส่ได้กับรถ Honda 5 รูได้ทุกคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 45 นะครับก็เป็นล้อที่ผลิตในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นล้อแท้มีตา Honda Motor อยู่ นะครับ Honda Motor นะครับสวยงามนะครับชัดเจน นะครับ ตัวนี้ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับแจ้งมาได้นะครับก็คือพูดง่ายๆคือตอนนี้เรามีอยู่ชุดเดียวนะครับเทิร์นมานะครับเป็นล้อแท้สีเดิมเลยเวลาเราจับดูปุ๊บเนี่ยเราก็รู้แล้วนะครับว่ามันเป็นสีแท้มันจะลื่นๆมันจะไม่สากไม่กระด้างมือนะครับพวกนี้คือเทคนิคนะครับเวลาจับดูก็รู้เลย นะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับซื้อผ่านร้านของเรานะครับสบายใจได้คุณได้ล้อแท้ทุกอย่างแท้เดิมแท้หมดนะครับเอาไปใส่กับรถสบายใจอนาคตไม่ต้องทำอะไรแล้วเปลี่ยนแต่ยางอย่างเดียว นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ